สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับพบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดนะครับสวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ยังเป็นรถปีโมเดล 2021 นะครับเป็น Ranger นะครับ Cab XL Plus Sport นะครับตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับ 692,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ส่งท้ายโมเดลนะครับ 599,000 บาทนะครับ หรือลูกค้าจะเลือกอุปกรณ์ตกแต่งแบบเต็มคันเลยก็ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่นแบบไหนสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ สามารถสอบถามก๊อฟได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและก็ให้บริการนะครับ จัดแคมเปญให้อย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับ ว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ มาครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกติดชิ้นแรกนะครับสกู๊ปนะครับ เป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขนาดก็จะเล็กนะครับ แต่ว่าจะมีความสูงมากขึ้นมานะครับให้ความสปอร์ตนะครับ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ นี่ ดูลวดลายซะก่อนสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ กระเถิบลงมานะครับ กระจังหน้านะครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ ตัวหนังสือฟอร์ดนะครับ เป็นสีดำนะครับ ขอบแดง ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้าน เพิ่มเติมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ในการขับขี่นะครับ ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในยามฝนตกนะครับ หรือว่าหมอกลงจัดนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ กระเถิบมานะครับ ก็ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ นี่ลูกค้าเลือกแบบมีหมุดนะครับ ท่านใดต้องการแบบไม่มีหมุดนะครับ แจ้งได้นะครับ ต้องการเป็นสีดำด้านนะครับ หรือดำเงาบอกกับได้เลย ล้อแม็กนะครับคันนี้นะครับก็ เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ สเปคยางนะครับ 265 70 16 นะครับ ยาง Monster AT3 นั่นเอง เพิ่มเติมนะครับราวหลังคานะครับ สีดำด้าน กันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็นี่สติกเกอร์กราฟิกนะครับ มีแบบให้เลือกมากมายนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบได้นะครับ ชอบแบบไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟจัดให้ roll bar เหล็กนะครับ ทรงขายาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander นะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ สติกเกอร์นะครับ นี่กราฟิกนะครับ ที่ฝาท้ายนะครับ เป็นลายยางอย่างนี้ เบ้ารองมือเปิดนะครับ ทรงปลายดาบนะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นกันชนเดิมนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่น XL Plus รูปแบบการตกแต่งอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็อาจจะเห็นเยอะนะครับ บางคันก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor มั่งเปลี่ยนสติ๊กเกอร์มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านชอบนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าแต่ละท่านวางงบนะครับ ในการออกรถไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถแจ้งก็ได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ที่ช่อง YouTube กับด้วย แล้วก็ สนใจรถตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมปัจจุบันที่ยังขายอยู่นะตอนนี้นะครับ หรือ Next Gen นะครับที่กำลังจะลงขายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ